รับชมการชกมวยคู่ที่สองสำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ของไทยครับที่อยู่มาอย่างช้านานครับสร้างชื่อเสียงระบือไกลไปทั่วโลกนะครับกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับสภามวยไทยโลกและสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดให้ทุกวันที่หกกุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมวยไทยครับเพื่อที่จะได้ อนุรักษ์ให้ อนุชนรุ่นหลังครับได้เห็นความสำคัญแล้วก็จดจำว่ามวยไทยเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติครับ
ใช่ค่ะและที่ทุกๆท่านได้ชมอยู่นี้เป็นการไหว้ครูรำมวยนะคะเป็นการไร่รำในกีฬามวยไทยค่ะเพื่อแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณเคารพต่อคุณครูมวยเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านานแล้วนะคะเช่นเดียวกับหลากหลายวิชาการหลากหลายแขนงของไทยค่ะที่มักจะมีทำการไหว้ครูก่อน อ่าแล้วก็จะมีการสวมมงคลของนักมวยนะคะซึ่ง บอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นิยม
ครับ
ท่าทางในการมาไร่รำไหว้ครูนิยมบ่อยและได้เห็นกันมากที่สุดเลยนะคะ
ครับ
อาทิเช่นผมสีหน้าหงเหินยุงฟ้อนหางสอดสร้อยมาราพระรามแผงสอนพยัคฆ์ตามกวางเสือลากหางสาวน้อยปะแป้งรับหอกโมกขศักดิ์และกวางเหลียวหลังนะคะ
ครับมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวเป็นการใช้อาวุธของร่างกายเก้าอย่างด้วยกัน เราเรียกว่านวอาวุธครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นการออกอาวุธไม่ว่าจะเป็นมือเป็นเท้าเป็นเข่าเป็นศอกหรือศีรษะครับได้ครบเครื่องบนเวทีมวยไทยของลานวัฒนธรรมสร้างสุขของเราเลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยด้วย
ค่ะแม่เป็นไงลีลาท่าร่ายรำการไหว้ครูมวยนะคะของนักมวยทั้งสองฝ่ายทั้งแดงและน้ำเงินเป็นไงคะนี่แค่ท่าทางการไร่รำไหว้ครูเท่านั้นนะ
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ออกอาวุธเลยนะคะ
ซึ่งนะครับคู่นี้ดุเดือดแน่นอน
แน่นอนค่ะ
สำหรับมวยไทยลานวัฒนธรรมสร้างสุขโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรของเราต่อยด้วยกันสามยกครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกละสองนาที
พักสองนาทีค่ะ
อีกสักครู่ท่านจะได้รับชมครับคู่มวยคู่เอกในค่ำคืนนี้ ที่ลานวัฒนธรรมสร้างสุขของเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรท่านอภินันท์มุสิกพงศ์ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรท่านชาทิพย์รุจนเสรีด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนจัดมวยไทยในลานวัฒนธรรมสร้างสุขของเราครับ
ค่ะ ค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้เรามีทุกๆค่ำคืนในลานวัฒนธรรมสร้างสุขของเรานะคะ
ครับท่านใดที่ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมการแสดง
ค่ะ
หรือจะเป็นมวยไทย
ค่ะ
หรือจะเป็นภาพยนตร์นะครับหรือจะเป็นวิถีชีวิตอาหารการกินต่างๆก็เชิญครับยังเหลืออีกหกคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เลยครับ
เป็นไงคะที่ทุกท่านได้ชมกันอยู่นี้
อ่า
สังเกตว่าท่าทางการไร่รำไหว้ครูมวยของทั้งฝ่ายน้ำเงินและฝ่ายแดงไม่ธรรมดาเหมือนข่มขวัญคู่ต่อสู้เหมือนกันนะว่าไปอะ
ครับ
เพราะว่าลีลาไม่เหมือนกันนะคะแต่ละท่านก็นักมวยอาชีพของเรา
การ การไหว้ครูมวยไทยนอกจากจะเป็นการอุ่นเครื่องอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะขึ้นชกจริงเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยครับพี่แพน
ค่ะ เป็นไงดูท่าทางสักก่อนนะ
ครับ
ทั้งสองมุม อ่าเดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับเดี๋ยวรับชมในยกที่หนึ่งครับ
ตอนนี้คณะกรรมการของเรากำลังบอกกติกานะคะการชกอยู่นะฮะมาเรามาและ
ท่านใดที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจครับติดต่อสอบถามได้ที่ข้างโรงเรียนเทศบาลสามครับ
ใช่หรือมาติดต่อพ่อโด่งในเวทีนี้ได้นะคะ
พร้อมแล้วกับยกที่หนึ่งครับ
มา ค่ะเรามาชมกันดีกว่ายกที่หนึ่งลีลาการออกหมัดออกมวยของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนั้นชกค่ะยกที่หนึ่งเริ่มแล้วค่ะคุณพี่คุณพี่เชียร์ด้านไหนคะ
ผมเชียร์มุมแดงครับพี่แพน
มุมแดงนะคะ
กับสิบ
คุณ
กับพลทหารปกรณ์ชัยเกียรติฉัตรชัยครับ
งั้นเดี๋ยวดิฉันจะเชียร์สิบโทบุญหลงของดิฉันแล้วกันนะจากคลองสวนพลูรีสอร์ทค่ะ
ครับซึ่งนักมวยของเราในคู่นี้เป็นคู่เอกค่าตัวการชกเงินหลักแสนครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
วันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรจัดให้ทุกท่านได้รับชมฟรีที่ลานวัฒนธรรม
โอ้ เมื่อกี้เตรียมเลยนะสิบโทจะเตะเสยพลทหารปกรณ์ชัยแต่ปกรณ์ชัยหลบได้
ครับ อ่า วันนี้มุมแดงเป็นพลทหารนะครับส่วนมุมน้ำเงินสิบโท
มา ไม่ธรรมดา เป็นสิบโทค่ะ
วันนี้เราถอดยศครับไม่ว่าจะพลทหารหรือสิบโทเราชกกันที่เวทีมวยไทยลานวัฒนธรรมสร้างสุขครับ
โอ้โหเรื่องเชิงมวยไม่ต้องพูดถึงนะเนาะนักมวยอาชีพทั้งคู่โอ้โหเตะสูงมากสำหรับมุมน้ำเงินนะฮะ
ครับ
สิบโทบุญหลง
สนุกสนานแบบนี้ในทุกค่ำคืนครับ
ค่ะ
กับลานวัฒนธรรมสร้างสุข มาดูในยกที่หนึ่งดูชั้นดูเชิงออกอาวุธ
ใช่ ยกที่หนึ่งนี้โอ้โห
โอ้ย
ฝ่ายแดงคุณปกรณ์ชัยนะ
ตัดกำลังไปก่อนในยกที่หนึ่งครับพี่แมน
ใช่ค่ะ นักมวยยิ้มหวานนะฝ่ายแดงปกรณ์โอ้โหอันนี้เรียกว่าท่าอะไรนะคุณพ่อดิฉันจำไม่ได้นะคุณพ่อเคยบอกอยู่
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
เออคุณพ่อเคยบอกอยู่ฉันก็ลืมนะท่าเมื่อกี้นี้ คุณพ่อโด่งเกียรติชัย
หนุมานนะครับ
เหินเวหาเออน่ะเห็นไหม
เหินเวหานะครับ
แม่มีคุณพ่อมาแล้วอุ่นใจนะค่ายเกียรติชัยพ่อโด่งเรา
ครับ
มาเมื่อกี้เตะดังตับเหมือนกันนะแต่โดนไปปลายสิบโทบุญหลง
เราได้เห็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับพี่แพน
ค่ะ
ออกอาวุธกันครบเครื่องกับค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยครับ
โอ้คู่นี้สมน้ำสมเนื้อนะฮะค่าตัวการชกแต่ละไฟ
เออ
ไม่ได้หาชมง่ายๆนะเป็นแสน
สมราคามวยพี่แพน
ใช่ค่ะสมราคาไฟละเป็นแสนเลยนะแต่ลานวัฒนธรรมสร้างสวนเราฟรีนะคะชมฟรีค่ะ
อ่า หมดยกที่หนึ่งครับพักมารับชมกันต่อครับ
หมดยกที่หนึ่งค่ะ ยกที่สองค่ะ ตอนนี้ที่ทุกท่านได้ชมอยู่นั้นนะคะฝ่ายแดงนักมวยหน้าหยกนะพลทหารปกรณ์ชัยเกียรติฉัตรชัย
สำหรับ
และนักมวยหน้าเข้มค่ะ
มุมเงินนะครับมุมน้ำเงินของเรา
ค่ะ
สิบโทบุญหลงคลองสวนปูรีสอร์ทครับพี่แพน
ไง ระหว่างหน้าหยกกับหน้าเข้มจะไปโอ้เสียหลักเล็กน้อยลื่นนะคะสำหรับฝ่ายแดงคุณปกรณ์ชัยเราลื่นเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรสิบโทบุญหลงเขารอได้
โอ้ย ครับ จะบอกว่าพื้นเวทีมวยเรามีเศษกะลาด้วยครับ
โอ้โห
อ่า
เตะแน่นมากค่ะเตะหนาแน่นมาก เนี่ยเขาบอกว่าเชิงมวยแต่ละท่านไม่ต้องพูดถึงนะนักมวยอาชีพทั้งคู่เป็นไงการหยอกการเล่นลูกเล่นเป็นไงคะ
ครับ อ่าพี่แพนดูข้างเวทีครับมีหนูๆนะ
เฮ้ยเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันเหมือนกันนะสองคนนี้
อ่าดูข้างเวทีมีเด็กๆมาให้กำลังใจนักมวยของเราด้วยนะครับเขาบอกว่าเยาวชนในวันนี้แหละครับที่จะได้ร่วมกันสืบสานนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบนี้ในอนาคต
ค่ะ ค่ะ หลายคนที่มาก็จะสังเกตเห็นว่านักมวยอาชีพของเรานี้เต็มสนามเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณดาแบ้นะคะคุณ
ครับ
นักมวยแฝดของเราแล้วก็มีนักมวยหญิงนะคะและมีอีกหลากหลายท่านค่ะ
อ่าครับ ครับ นักมวยจากค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยเนี่ยมีฝีมือมีความสามารถ
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่สำคัญนอกจากฝีมือและความสามารถต้องขอบคุณโอกาสดีๆจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรครับโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านอภินันท์มุสิกพงศ์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับแล้วก็ค่ายมวยในจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองเราครับ
เรียกได้ว่าแลกกันคนละแข้งแลกกันคนละหมัดอยู่นะตอนนี้ยกที่สอง
มาชมกันต่อบนเวทีครับโอ้โห
โอ้โห
เข้าหน้าไปหนึ่งท
สิบโทบุญหลงเข้าเต็มเต็มสำหรับฝ่ายแดงปกรณ์ชัยล้มไปเมื่อสักครู่นะฮะ
ี
เนี่ยหมัดหนักจริงๆสำหรับสิบโทบุญหลงนะคะ
หมด
หมดยกที่สองค่ะ
ยกที่สอง
ลงมาในยกสุดท้ายค่ะยกที่สาม
ครับ
เราจะต่อยกันทั้งหมดสามยกยกละสองนาทีพักสองนาทีนะคะเริ่มแล้วค่ะยกที่สามไม่ต้องแก้เกมไม่ต้องรออะไรแล้วครูบีตอนนี้ใส่กันอย่างเดียวแล้วยกที่สาม
ในสองนาทีสุดท้ายในยกที่สามนี้
ค่ะ อ๋อมีเซมีเซสำหรับมุมแดงของเรา
มาดูว่า แดงหรือน้ำเงิน
ค่ะโอ้โห มุมน้ำเงินสิบโทบุญหลงเตะก้านคอมุมแดงของเราไปเมื่อสักครู่นะ
ครับ เรียกว่าเตะต่อยไม่เกรงใจกันครับพี่แพน
ค่ะเอ๊ะนี่แต่
สำหรับเวทีนี้นะ
ค่ะ การออกอาวุธของทั้งคู่ไม่ธรรมดาอู้แต่รู้สึกสังเกตมุมน้ำเงินของเราไหมสิบโทบุญหลงของเราเตะสูงมากนะคะ
ครับ
มุมแดงก็ไม่ธรรมดา
โอ้ยมุมแดงก็สูงไม่แพ้กัน
ค่ะ
เมื่อกี้เกือบเข้ากันคอเลย
นักมวยหน้าหยกนะมุมแดงนะคะ
ครับ
เรามาดูยกที่สามยกสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะได้รู้ผลกันว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ที่ดูจากสายตาแล้วนี่ผัดกันออกอาวุธนะคะ
ถูกต้อง ครับ โอ้ย
โอ้โห เกือบจะเล่นท่ายากอีกแล้วสำหรับมุมแดง
อืมเมื่อกี้เข่าเข้าเต็มๆที่หน้าท้องเลยครับพี่แพน
ค่ะ
โอ้ย
โอ้โห เตะตัดขา
น้องๆหนูๆข้างเวทีระวังด้วยนะครับ
เหมือนเนี่ยนะถ้าน้องๆสนใจนะอย่าลืมนะค่ายเกียรติใจรับตั้งแต่สามขวบนะ
ครับแต่ถ้าพลาดโดนไปนี่น็อกของแท้เลย
อย่าลืมนะไปติดต่อได้นะคะ
ครับ
กับพ่อโด่งเกียรติฉัตรชัยค่ะ
เรามีให้ชมกันในทุกค่ำคืนครับ
โอ้ เข้าลำตัวไปแล้วค่ะ
สำหรับมวยไทยลานวัฒนธรรมสร้างสุข
เตะก้านคอโอ้โหสังเกตสิบโทนี่ไม่ธรรมดานะคะออกอาวุธ
ครับ โอ้ยเมื่อกี้เข้าหน้าเต็มๆเลยครับอื
เหมือนจะถนัด ถนัดลูกเตะ
ม
เตะซ้ายด้วยนะไม่ใช่เตะขวานะคะ
ไม่มีใครยอมใครครับสำหรับมวยไทยลานวัฒนธรรมสร้างสุขของเรา
ค่ะ
สนุกสนานเข้มข้นดุเดือดในทุกค่ำคืน
ค่ะ เอา พยายามจะเตะตัดขามุมน้ำเงินสำหรับคุณปกรณ์ชัยฝ่ายแดงนะคะ
อื ม
ต่อเนื่องกับยกที่สามค่ะ
ครับ
เอาหมดยก
หมดยกที่สามครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยเราด้วยค่ะ
นี่แหละครับคือศิลปะและน้ำใจนักกีฬาของมวยไทยครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อ